สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลนะครับ ถ้าให้เดาหลายๆคนถ้าดูภาพเบื้องหลังของผมก็คงจะทราบได้ว่านี่คือ ทะเลพัทยานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เป็นทะเลที่สวยงามมากๆนะครับ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ ให้สวยงามเหลือเกิน ถ้าดูจากด้านหลังผมนะฮะจะมีการทำหาดทรายให้กว้างขึ้นขาวขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับสุดลูกหูลูกตานะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นครับ นะฮะดูครับไปรอบๆนะฮะ นี่คือบรรยากาศทะเลพัทยาปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง สวยงามมากๆ แต่ที่ต่างไปก็คือตอนนี้ไม่มีชาวจีนหรือพี่น้องทั่วโลกมาเที่ยวเลยนะครับ ต่างกับเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วที่ผมมานะครับ ก็ ในช่วงเดือน มิถุนายนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยครับ จะมีคนเป็นแสนๆคนนะครับริมชายหาดพัทยาจะถ่ายให้ดูนะครับว่าตอนนี้พัทยาเป็นอย่างไรบ้างครับ จากทะเลนะฮะจาก ฝั่งนะครับ นะฮะ น้ำทะเลใสแจ๋วเลยฮะ มีเรือมาจอดรับนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยฮะแต่ว่าไม่มีคนเลยครับ ทุกคราวเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเดินเหมือนมดเลยฮะเดินลงเรือนะฮะ นี่ครับนี่คือพัทยานะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากโควิดสงบแล้วพัทยาต้องกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวพัทยานะครับ Please visit พัทยา again. See you again.